ครับ สวัสดีครับ วันนี้พาน้องพลอยจากมาที่บ้านหลังใหม่นะครับ จะมาไหว้ศาลพระภูมินะครับ หลังจากเมื่อเช้าที่เราไปทำบุญกันมานะครับ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ
โอ๊ย
ที่นี่ก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ นี่ก็บ้านเราก็หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ นี่ก็เชื่อมโครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอแค่หลังคานะครับ นี่นะครับเป็นหน้าบ้านของเรานะครับ
เอ๊ะ เจ็บ
พี่พลอยเล่นอะไรครับ วันนี้เราก็มากับแม่จ๋าแล้วก็น้องพลอยทิชานะครับพี่กระปุกนะครับ
พี่ปุกไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป
พี่กระปุกไปรับไอ้นี่ค่ะ
ทุ่ง ออกไปดูทุ่งนาบ้างนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะครับ นี่ก็เวลา6 โมงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มืดนะครับ6 โมงแล้ว ดูคุณพลอยทิชาเล่นอะไรครับพลอยเล่นอะไรครับน่ะ อ๋อหาเก็บฟางนะครับ นะครับ นางก็จะออกมาเล่นทุ่งอย่างนี้ทุกวันนะครับ เพราะว่าบ้านใหม่อยู่ติดทุ่งนาเลยนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ
ยา
ทางเข้าไปบ้านนะครับ ต้นไม้ใหญ่นี่คือต้นสะเดานะครับ
ใส่ อะไรก็ไม่ใช่
นี่ก็ต้นกระถินนรงค์ด้วยนะครับ
นี่ไง ใส่เอาไปต่อ เลย เด้
นี่ก็มีวัวนะครับ ที่ชาวบ้านมาเลี้ยงนะครับ เอาไปทำอะไรครับน่ะ
เอาไปฉีดยาให้แม่ค่ะ
เอาไปฉีดยาให้แม่ฟางนะครับจะฉีดยาให้แม่จ๋าได้ไงครับน่ะ
ไปฉีดยาให้แม่ค่ะ
อ๋อ
แม่จ๋าไว้ได้มันเจ็บค่ะ
ไหนที่นี่มียาป่ะครับน้องพลอย เวลานางหัวเราะเหมือนคนบ้ามากเลยนะครับ
ไม่รักคนแล้ว
ในท่าตลกน้องพลอยเป็นท่าไหนครับไหนที่ลองทำท่าตลกสิครับ นี่ครับท่าตลกนางนะครับ ในท่าไหนครับที่หลอกพี่ปุก
พี่หนู
โอ้นะครับ ไหนครับลองยิ้มหวานให้กล้องหน่อยครับ โอ้โหยิ้มหวานมากนะครับฟันก็ไม่มีนะครับ นางฟันไปเที่ยวบิ๊กโคราชหมดแล้วนะครับ
อย่างวะ
ตอนฟันหักฟันน้องพลอยไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
เราไปเที่ยวโคราชค่ะ
อ๋อทำไมครับฟันทำไมฟันถึงไปเที่ยวโคราช
เราไปเที่ยวโคราชนู่น ขับได้
ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะครับเริ่มรับขอบฟ้านะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับเงียบสงบมากนะครับที่นี่นะครับ
เอ้ยเจ็บ น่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 
เรากำลังจะเดินเข้าไปในบ้านหลังใหม่แล้วนะครับ นี่ครับทางเข้าต้องลอดลวดหนามนะครับไปดูนะครับว่านางจะลอดท่าไหนนะครับ นางกำลังจะเข้าแล้วนะครับ อันนี้เขาปิดไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันวัวควายเข้าไปข้างในนะครับ นี่นางกำลังจะเข้าเลยนะครับ
เจ็บเลยพ่อ
ก็จะมีบ่อปลาของชาวบ้านนะครับ ที่เข้ามาเลี้ยงปลาไว้นะครับ ปลาเยอะนะครับที่บ่อนี้นะครับ ขณะนี้นะครับ เรากำลังจะจุดไหว้ศาลพระภูมินะที่บ้านใหม่นะครับ ขณะนี้นะครับ แม่จ๋าน้องพลอยแล้วก็พี่กระปุกนะครับ กำลังไหว้ศาล พระภูมินะครับ เจ้าที่นะครับที่ปกปักรักษาบ้าน ใหม่หลังนี้นะครับ ที่เราจะเข้ามาอยู่นะครับ ขณะนี้เราก็ไหว้ ศาลพระภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ
จบแค่นี้เพียงนี้ได้นะคะ บ๊ายบาย